เวลาเรามอง เรามักคิดว่า เราเห็นความจริงที่อยู่เบื้องหน้าเรา แต่บ่อยครั้งนะมันก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้น สิ่งที่เราเห็น กับความเป็นจริง เบื้องหน้า บ่อยครั้งมันก็ไม่ตรงกัน มีผู้ชายคนหนึ่งเขาเล่าว่า วันหนึ่งก็ได้ไปฟังบรรยาย ของอาจารย์ท่านหนึ่ง อาจารย์ก็ไม่ได้บรรยายอะไรมากให้เปิดคลิปดูคลิป คลิปนี้มันก็ความยาวก็ แค่นาทีเศษๆมันเป็นคลิปเกี่ยวกับ ชายหญิงประมาณหกคน สามคนก็ สวมเสื้อขาว อีกสามคนก็สวมเสื้อดำ และทั้งสองทีมนี่ก็มี ลูกบอลเป็นบาสเกตบอล ทีมเสื้อขาวก็โยนลูกบอลผ่านลูกบอลให้กับ คนในทีมเดียวกัน ส่วนเสื้อดำก็ทำเหมือนกันนะโยนลูกบอล ผ่านให้กับเพื่อนที่ สวมเสื้อดำ นี่อาจารย์ก็บอกว่าเนี่ยให้คนให้ผู้ชมเนี่ยนะ ให้นักศึกษาในห้องเนี่ย ให้ลองนับดูนะว่า ทีมชุดขาวเนี่ยเขาโยนลูกบอลให้กับเพื่อนในทีมเนี่ย รวมทั้งหมดกี่ครั้ง ก็ตั้งต้องตั้งใจดูนะเพราะว่า ทั้งสองทีมนี่ก็ ไม่ได้อยู่นิ่งๆนะก็ เคลื่อนไปขยับไปขยับมา อยู่ใกล้ๆกัน หลังจากที่ให้ดูคลิป ประมาณหนึ่งนาทีนะก็หยุด แล้วก็ถามว่า ถามคนในห้องว่า ตกลงเนี่ยเขา ทีมเสื้อขาวเนี่ยเขาโยน ลูกบอลให้กับเพื่อนในทีมเนี่ย ทั้งหมดกี่ครั้ง บางคนก็บอกว่าสิบสามครั้งบางคนบางคนก็บอกสิบสี่ครั้ง บางคนก็บอกสิบห้าครั้ง อาจารย์ก็เฉลยว่า สิบห้าครั้ง บางคนก็ ก็แปลกใจมันสิบห้าครั้งเหรอเนี่ยนึกว่าสิบสี่ครั้งหรือว่าสิบสามครั้ง แต่ยังไม่ทันเถียงกันเลยนะอาจารย์ก็ถามขึ้นมาประโยคหนึ่งว่า แล้วพวกคุณเนี่ยเห็นกอริลลาไหม นักศึกษาในห้องนี่งงเลยนะ เอ๊ะมีด้วยเหรอกอริลลาเนี่ย ก็เห็นมีแต่ ทีมเสื้อขาวกับทีมเสื้อดำนี่ก็โยนฟุตบอลให้กัน มาได้ไงกอริลลา อาจารย์ก็เลยกรอ กรอเทปกลับแล้วก็เริ่มต้นมาดูใหม่ ก็ปรากฏว่า ไอตอนที่ ผ่านไปครึ่งนาครึ่งนาทีเนี่ย มันมีกอริลลาเนี่ยคือคนใส่ชุดกอริลลาเนี่ยสีดำ เดินมา จากมุมซ้ายจากมุมขวา แล้วก็มาอยู่ที่หน้ากล้องหน้าจอ อยู่กลางจอนะ แล้วก็ทำทีตบอกตบหน้าอก แล้วค่อยๆเดินไปทางมุมซ้าย ทั้งหมดนี้ก็ใช้เวลาประมาณสัก ห้าวินาทีถึงสิบวินาทีได้ เออคนในห้องเนี่ยส่วนใหญ่นี่งงเลย ทำไมเมื่อกี้เราไม่เห็นนะ ทั้งที่ พอมาดูครั้งที่สองนี่มันมันชัดเจนเหลือเกิน ก็กลายเป็นว่านะ ไอ้สิ่งที่ปรากฏอยู่ เบื้องหน้าของคนเหล่านี้เนี่ย เขากลับมองไม่เห็น และมันไม่ใช่เฉพาะนักศึกษากลุ่มนี้นะ เอาคลิปนี้ไปให้ใครกลุ่มไหนดูก็ ผลก็คล้ายๆกัน แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนที่ดูครั้งแรกเนี่ยมองไม่เห็นกอริลลาเลย เปลี่ยนกอริลลาไปเป็นหมีก็ได้นะหมี นะหมีตัวสีดำ ก็ได้ผลเหมือนกัน คนส่วนใหญ่เนี่ย เจ็ดสิบ แปดสิบหรือจะเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย ตอนที่ดูครั้งแรกเนี่ยไม่เห็นนะ ไม่เห็นหมีไม่เห็นกอริลลา ทำไมเป็นอย่างนั้นนะ เพราะว่า ทุกคนเนี่ยสายตาไปจับจ้องอยู่กับ คนใส่เสื้อขาวที่กำลังโยนลูกบอลใส่กัน ไม่ได้จับจ้องเปล่าๆนะก็คอยนับด้วย ไอ้โจทย์ที่เขาให้ คนดูเนี่ยคอยนับนะ ว่า เขาโยนลูกบอลให้กับกันเนี่ยกี่ครั้งเนี่ย มันก็ทำให้ แทบทั้งหมดเลยเนี่ย ตัดความรับรู้เกี่ยวกับสิ่งอื่นออกไป แม้ว่า มันจะมีกอริลลาตัวใหญ่ๆโผล่ขึ้นมา ก็มองไม่เห็น อันนี้เรียกว่าถ้าพูดในทางภาษาธรรมะคือว่า มันไม่เกิดจักขุวิญญาณในการรับรู้ กอริลลานะ แม้ว่า มีสิ่งปรากฏไม่ว่ากอริลลานี่มาปรากฏอยู่ข้างหน้าแล้ว ภาพเนี่ยมันก็มากระทบตาแล้วแน่นอนเลย แต่ว่าใจเนี่ยมันไม่ได้ไปรับรู้ภาพนั้นเพราะว่าใจเนี่ยมันไปจดจ่ออยู่กับ คน หรือนักกีฬาที่ใส่เสื้อขาวที่โยนลูกบอลให้กันและกัน อันนี้มันเชื่อเห็นเลยนะว่า สิ่งที่มากระทบสายตาเราเนี่ย มันไม่ใช่ว่า เราจะเห็นหรือเราจะรับรู้ ไปทุกอย่างมันอยู่ที่ใจด้วย ถ้าใจตอนนั้นเนี่ย ไปจดจ่อสิ่งอื่นแทน ทั้งๆที่ภาพ ภาพนั้นนี่มัน โจ่งแจ้งชัดเจนแต่ว่า เรากลับมองไม่เห็น อันนี้เรามองแต่ไม่เห็น เพราะว่า ใจไม่รับรู้ หรือจะพูดอย่างนึงก็ได้ว่าสิ่งที่เราเห็นเนี่ย นะกับความเป็นจริงเนี่ย มันไม่ตรงกัน ไอ้การเห็นของเราเนี่ย มันไม่ได้แปลว่า เราจะเห็นความจริงไปเสียหมด นะ คนมาคิดว่า อย่างที่พูดตั้งแต่ต้นนะเมื่อเรามองเนี่ยเราก็จะเห็นความจริงเบื้องหน้า แต่จริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่เราเห็นกับความเป็นจริงเนี่ย มัน ไม่ได้ตรงกันไปเสียทีเดียว อันนี้เป็นสิ่งที่คนไม่ค่อยได้ตระหนักเท่าไหร่ เพราะเราไม่ได้คิดว่าเนี่ย เราเห็น สิ่งต่างๆตามความเป็นจริง ตาเราก็ไม่บอดนะ เราคิดว่าเราเห็นทุกอย่างตามความเป็นจริงแต่ ที่จริงแล้วนี่ มันมีความจริงหลายอย่างที่เรามองไม่เห็น ทั้งๆที่มันอยู่เบื้องหน้าเรา เป็นเพราะอะไรเพราะใจนะใจเนี่ย ใจเราเนี่ยมันไม่ไป มันไม่ไปรับรู้สิ่งนั้น แม้รูปเนี่ยกระทบตา แต่ว่า จักขุวิญญาณไม่เกิดนะ ไอ้การรับรู้มันก็ ขาดตกบกพร่องไป อะไรที่มากระทบตานี่ไม่ใช่ว่า เราจะรับรู้ไปทุกอย่างนะ อันนี้ก็เช่นเดียวกับเสียงอ่ะ เสียงกระทบหูนี่ไม่ใช่ว่า เราจะรับรู้ไปทุกสิ่ง บ่อยครั้งเนี่ยนะขณะเนี้ยเสียง จักจั่นเรไรเนี่ย มันก็ดังอยู่ตลอดเวลา แต่ว่า ในความรับรู้ของเราเนี่ย บางครั้งนี่มันไม่ได้ยินเลย อาจจะไม่ได้ยินตลอดชั่วโมงเลยก็ได้ เพราะอะไรนะเพราะใจเนี่ย ไปรับรู้หรือไปจดจ่อสิ่งอื่นแทนเช่นมาจดจ่อ เสียงนะ ของอาตมาหรือการบรรยายนะ ที่กำลังอยู่ข้างหน้า ถ้าใจไม่ไปรับรู้ นะสิ่งใดเนี่ย ไอ้สิ่งนั้นเนี่ยมันก็ไม่ปรากฏนะ ในความรู้สึกของเรา อันนี้มันเชื่อนะถึงข้อจำกัดนะของการรับรู้ของคนเรา ไม่ว่าจะเป็นรับรู้ทางตาทางหู เพราะว่าการรับรู้คนเราเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ว่า มีภาพกระทบหูมีเสียงมีภาพกระทบตามีเสียงกระทบหูหรือเปล่า มันยังอยู่ที่ว่าใจเนี่ย เปิดรับหรือเปล่า ถ้าใจไม่เปิดรับนะมันก็ไม่ได้ยินนะแล้วมันก็ไม่เห็น เคยพาคนเดินจงกรม เช้าตรู่นะ ตรงทาง ตรงทางหน้าวัดเนี่ย เดินไปกลับนะสี่สิบห้านาที เสร็จแล้วก็ถาม ถึงความรู้สึกขณะที่เดินรู้ตัวไหม นะ เสร็จแล้ว พอถามว่าเมื่อกี้ได้ยิน เสียง จิ้งหรีดหรือเปล่า หลายคนบอกมีด้วยจิ้งหรีด ไม่ได้ยินเลย ทั้งที่จิ้งหรีดมันก็ร้องระงมตลอดทางนะทั้งขาไปขากลับ เพราะมันยังเช้าตรู่อยู่ทำไมถึงไม่ได้ยินนะ เพราะว่าใจลอยใจมันคิดโน่นคิดนี่ คิดเรื่องงานเรื่องการคิดเรื่อง ปัญหาการเงิน คิดถึงเรื่องเหตุการณ์บ้านเมือง หรือคิดเรื่องไปเที่ยวเนี่ย ใจมันลอย หรือว่าใจมันไปจดจ่อเรื่องอื่น แม้เสียงมันเข้าหูนะ ใจมันก็ไม่ไปรับรู้ด้วยพอไม่รับรู้ ก็ไม่ได้ยิน พอซักพอถามเขาก็เลยงงแปลกใจมีเสียงจิ้งหรีดด้วยเหรอ ในการรับรู้คนเราเนี่ยมัน มันมีข้อจำกัดมาก แต่คนเราเนี่ยก็มักจะไปเชื่อว่าเนี่ยสิ่งที่เรารับรู้มาหรือการรับรู้ของคนเราเนี่ยมัน มันถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันตรงตามความเป็นจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่จริงไม่ใช่ บางทีเราก็เห็นเกินจากความเป็นจริงหรือไม่ก็ เห็นน้อยกว่าความเป็นจริง หรือว่าไม่เห็นเลยนะในความจริงบางสิ่งบางอย่าง อย่าง การ ทดลองเมื่อสักครู่เนี่ยที่เขา ทำให้ดูเนี่ย ให้คนเราเนี่ยอย่าไปอย่าไปเชื่อสิ่งที่เราเห็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะว่า สิ่งที่เราเห็นเนี่ยมัน อาจจะไม่ตรงความเป็นจริงก็ได้ และเรื่องนี้มันก็ชวนให้คิดต่อไปนะ ว่า คนเราเนี่ยถ้าว่า ไปจดจ่อเรื่องใดเนี่ย ไอ้เรื่องอื่นเนี่ยแม้มันจะ ปรากฏอยู่ข้างหน้าหรือ เกิดขึ้นกับเรา แต่เราก็อาจจะไม่รับรู้เสมือนว่ามันไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้ทั้งๆที่มันมีอยู่ อย่างเช่นคนที่ไปมัวแต่จดจ่ออยู่กับความทุกข์ มัวแต่จดจ่ออยู่กับปัญหา ปัญหา หรือความทุกข์เกี่ยวกับสุขภาพปัญหาเกี่ยวกับการงาน ปัญหาความสัมพันธ์ในครอบครัว ถ้าจดจ่อกับมันมากๆเนี่ย จนบางครั้งนี่ก็จะรู้สึกว่าโอ๊ยฉันนี่อาภัพอับโชค ทำไมชีวิตนี้ฉันมีแต่ความทุกข์ทั้งนั้นเลย จริงๆไม่ใช่นะ ไม่ได้มีแต่ความทุกข์หรือว่า ความอับโชคนะ ไอ้ความสุขหรือว่าโชค มันก็มีอยู่ ไม่ใช่ไม่มีนะแต่มองไม่เห็น ก็เมื่อคนที่จดจ้องอยู่กับ นักกีฬาเสื้อขาว ที่กำลังโยนลูกฟุตบอลให้กัน คนเหล่านั้นเนี่ย ไม่เห็นนะไม่เห็นกอริลลา ตัวสีดำ ที่มัน มายืนอยู่กลางจอ คนที่จดจ่ออยู่ความทุกข์เนี่ย อาจจะไม่เห็นความสุขนะที่มันเกิดขึ้น กับตัวเองเลย ไม่ใช่ว่าไม่มีความสุขนะมีแต่ไม่เห็นก็เลยคิดว่าเนี่ยฉันเป็นคนโชคร้าย หรือว่าฉันชีวิตฉันเต็มไปด้วยความทุกข์ มันมีคนหนึ่งนะก็อวยพรเพื่อนนะ ในวันปีใหม่นะอวยพรว่าเนี่ย ขอให้เธอเห็นความสุขนะ ไม่ได้อวยพรว่าขอให้เธอมีความสุขนะ เพราะอะไรนะเพราะว่าเธอมีอยู่แล้วความสุขอะ เพียงแต่เธอไม่เห็น ในยามนี้ผู้คนเนี่ยมีความทุกข์มาก แล้วก็หลายคนก็รู้สึกว่าเนี่ย ชีวิตฉันนี่มันเลวร้ายเหลือเกิน หรือช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่เลวร้ายเหลือเกิน นะ มีแต่ความทุกข์ไม่เจอสุขเลย ที่จริงสุข ก็มีอยู่นะ สำหรับคนส่วนใหญ่เนี่ย แต่เขามองไม่เห็นเพราะว่าใจเขาจดจ้องจด จดจ่ออยู่แต่ความทุกข์ ความสุขที่ว่าเนี่ยจะเป็นความสุขที่ มีสุขภาพดีไม่เจ็บไม่ป่วย ยังกินอิ่มนอนอุ่น ยังมีคนรักอยู่ รอบข้าง หรือว่า ยัง มีงานมีการทำ มันมีสิ่งดีๆหลายอย่าง เกิดขึ้นกับชีวิตของเขา ในปัจจุบัน แต่เขามองไม่เห็น เพราะใจเขาไปจดจ่ออยู่กับความทุกข์ หรือว่ากลัดกลุ้มอยู่กับปัญหา ที่ คาดว่าจะเกิดขึ้นในอนาคต นี่ถ้าเพียงแต่ลองเปิดใจให้กว้างนะ ก็อาจจะเพราะว่าเออเราก็ ไม่ได้ชีวิตเราก็ไม่ได้เลวร้ายไปเสียหมดนะมันก็มีความสุขอยู่นะ หรือบางคนก็จดจ่อแต่เรื่องแย่ๆของตัวเองเห็นแต่ด้านลบของตัวเอง แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองนี่ไม่มีค่าไม่มี น้ำยาเลยเลย แต่นั่นเป็นเพราะว่าไม่ใช่เพราะเขาไม่มีความเก่งหรือความสามารถหรือข้อดี แต่ใจก็ไปจดจ่ออยู่กับสิ่งตรงข้ามมากกว่า มันก็เลยไม่เปิด ใจรับรู้ สิ่งดีๆที่ตัวเองมีอยู่ บางทีเป็นแค่เราเปิดใจนะ นะเป็นกลางๆเนี่ยมันก็อาจจะพบว่าเอ้ย จริงๆก็มีความสุขอยู่ ตลอดเวลาอยู่หรืออยู่รอบตัวเหมือนกันนะ มีเพื่อนคนหนึ่งเขาเล่าให้ฟังว่า ช่วงหนึ่งเนี่ยเขา ต้องไปผ่าตัดไส้เลื่อนเพราะเป็นคนที่ขยันขันแข็งทำงานทำการ นะมีเรื่องให้ทำมีงานให้ครุ่นคิดอยู่ตลอดเวลา นะแทบไม่มีวันหยุดเลย เพราะเป็นคนขยันชอบทำงาน แต่พอต้องไปผ่าตัดเนี่ยก็ต้องพักฟื้นอยู่ที่โรงพยาบาล พักฟื้นอย่างวันสองวันก็กลับมาพักฟื้นที่บ้านต่ออีกอาทิตย์หนึ่ง มันเป็นช่วงที่เขาต้อง ต้องวางงานการลง นะ เพราะไม่สะดวกที่จะทำงาน มีวันหนึ่งก็ไป บ่ายวันหนึ่งเขาไปนั่งอยู่ ตรงระเบียงนะ จู่ๆก็ได้ยินเสียงนกร้อง ทีแรกก็ร้องตัวหนึ่งก่อนตอนหลังก็สองตัวสามตัว มีทั้งนกเขา นะแล้วก็นกนานาชนิด เขาก็ ฟังเสียงนกร้องเหล่านั้นแล้ว รู้สึกมันไพเราะเหลือเกิน รู้สึกมีความสุขมาก ดื่มด่ำจนน้ำตารื้นเลยเพราะว่ามันปรับรู้สึกความมีความปลาบปลื้ม ความสุขมาก แล้วก็เอะใจว่าเอ๊ะ อยู่บ้านนี่มาต้องนานตั้งแต่ลูกนี่ยังเรียนอนุบาลตอนนี้ลูกเรียนมหาวิทยาลัยแล้ว ทำไมเพิ่งได้ยินเสียงนกร้อง นกมันเพิ่งร้องเหรอ ไม่ใช่นกมันไม่ได้เพิ่งร้องนกมันร้องมานานแล้ว นกมันร้องทุกวัน แล้วทำไมไม่ได้ยินนะ ก็เพราะไม่ได้เปิดใจนะ ฟังเสียงนกร้อง หรือผู้อย่างนึกว่าใจไม่ว่างพอนะที่จะ ฟังเสียงนกร้อง เพราะใจเนี่ยมันหมกมุ่นแต่เรื่องงานการ ครุ่นคิดอยู่กับเรื่องของปัญหา ในที่ทำงานหรือปัญหาของสังคมบ้านเมือง ก็เลยไม่เคยนะว่างที่จะ รับรู้ถึง ความไพเราะของ เสียงนกร้องเลย ประสบการณ์วันนั้นทำให้เขาพบว่าจริงความสุขนี่มันอยู่ใกล้ตัวนะ และมันอยู่กับเราตลอดเวลาเลย อยู่กับบ้านนี้ ทั้งเช้าตั้งแต่เช้าจดค่ำแต่ว่าไม่รู้ ไม่ใช่เพราะไม่มีนะแต่ว่า เพราะใจเนี่ยมันไป มันไม่เปิดกว้างไม่เปิดรับ นะสิ่งเหล่านี้ จริงความสุขนี่มันไม่ต้องไปหา ที่ไหนแล้วก็ได้นะเพียงแค่เปิด ใจให้กว้างเนี่ยก็จะพบว่าความสุขนี่มันก็ ไหลหลั่งพลั่งพลูมาสู่ใจเราได้ เรื่องของคลิปวิดีโอที่ว่าเนี่ยมันยังให้แง่คิดอีกอย่างหนึ่งนะ คือ ขนาดไอ้สิ่งที่มัน ปรากฏอยู่ต่อหน้าต่อตา สิ่งที่มันเป็นรูปธรรม เห็นชัดเจนนี่ เรายังมองไม่เห็นเลย และนับภาษาอะไรกับสิ่งที่มันเป็นนามธรรม ที่มันปรากฏขึ้นในใจของเรา เช่นความคิดหรืออารมณ์ ตาเราเนี่ยยังไม่สามารถจะเห็นกอริลลานะที่มันอยู่ข้างหน้าได้ มันก็เป็นเรื่องธรรมดานะที่ใจเราเนี่ยจะไม่เห็น นะ ความคิดและอารมณ์ที่มันเกิดขึ้น ที่ไม่เห็นไม่ใช่เพราะมันไม่มี แต่เพราะว่า ใจเนี่ย มันไปจดจ่อสิ่งอื่นแทน ผู้อย่างนึงคือว่าใจเนี่ยมันส่งออกนอก พอใจส่งออกนอกเนี่ย ไอ้สิ่งที่เกิดขึ้น นะ ข้างในเนี่ย ก็เลยไม่รับรู้ มันก็ธรรมดานะเมื่อใจไปรับรู้สิ่งนอกตัวเนี่ยไอ้การที่จะ รับรู้ความคิดและอารมณ์ที่มันเกิดขึ้น กับใจเนี่ย มันก็ยาก แต่ว่าเพราะการไม่รับรู้ความคิดและอารมณ์เหล่านั้นแหละที่ทำให้ เปิดช่องให้ ความคิดลบอารมณ์ร้ายเนี่ยมันมาเล่นงานจิตใจเราได้ แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องเกินวิสัยนะ ถ้าว่าใจเนี่ยจะกลับมารับรู้ ความคิดลบอารมณ์ร้ายที่มันเกิดขึ้น แล้วก็ไม่เปิดช่องให้มันมาเล่นงานจิตใจ ก็เพียงแต่ว่าไม่มัวแต่ไปรับรู้สิ่งภายนอก หรือว่าส่งจิตออกนอกจนลืมตัว กลับมารู้ทันความคิดเห็นอารมณ์ที่เกิดขึ้น อันนี้มันทำได้ถ้าหากว่าเราฝึกนะ แต่ว่าถ้าไม่ฝึกเลยเนี่ยมันก็ มันก็ยากที่จะเห็น เพราะขนาด ไอ้สิ่งที่มันปรากฏเป็นรูปธรรมชัดเจนนี่อยู่ต่อหน้าต่อตายังมองไม่เห็นเลย นะไอ้สิ่งที่เป็นนามธรรมเนี่ย ใจจะรับรู้ได้อย่างไร อันนี้มันก็เตือนมันก็เป็นสิ่งที่ย้ำเตือนข้อจำกัดของเรา ไม่ว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจ เมื่อเรารู้ข้อจำกัดแล้วเราก็พยายามที่จะขยายนะ สมรรถนะของมัน โดยการเริ่มต้นที่ใจนะเปิดใจให้กว้าง อย่างน้อยก็ รู้ว่าไอ้สิ่งที่เรามอง หรือสิ่งที่เราเห็นเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่ความจริงเพราะความจริงอาจจะมากกว่านั้น หรืออาจจะน้อยกว่านั้นก็ได้ เช่นเดียวกันสิ่งที่เกิดขึ้นในใจ ถ้าเรารับรู้รู้ทัน เราก็จะเห็นมันตามที่เป็นจริง ในการมองเห็นสิ่งต่างตามตามความเป็นจริงนี่มันเป็นเรื่องที่ ไม่ใช่ยากปากข้องนะ มันเป็นเรื่องที่ เป็นเรื่องที่ยากทีเดียว ขณะความเป็นจริงที่อยู่เบื้องหน้าเราเรายังไม่สามารถจะเห็นตามความเห็นได้อย่างชัดเจนถี่ถ้วน และความเป็นจริงนะของอารมณ์ความคิด หรือจิตใจนี่เราจะ นะเห็น ได้อย่างถ้วนทั่วหรือเห็นตามความเป็นจริงได้อย่างไร แต่ถ้าเราไม่เห็นสิ่งเหล่านั้นตามความเป็นจริงนะ ไอ้การที่จะออกจากทุกข์ก็เป็นเรื่องยาก ต่อเมื่อเราเห็น กายและใจรูปและนามตามความเป็นจริง ไอ้การออกจากทุกข์หรือการเป็นอิสระจากความทุกข์จึงจะเป็นไปได้